สวัสดีเพื่อนชาวเกม Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เช่นเคยนะฮะ เราจะมาไกด์ปั้นยังให้เก่งตัวละครน้องแมว Cipher ตัวละครตัวใหม่ครึ่งหลังของ patch นี้กันเนาะ ซึ่งต้องขอบอกนะว่าตัวของน้องแมวเนี่ยน่าสนใจมากนะฮะ สามารถเล่นเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส ได้ เล่นคู่กับตัวละคร damage อีกหนึ่งตัวได้ แถม damage ของน้องเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยเลย ถือว่าเป็นตัวละครที่มี damage ในการ burst ulti ได้รุนแรงมากอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงฮะยังมี buff ดีบง debuff ต่างๆนานาในการแปะใส่มอนด้วย เพราะในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันแบบครบถ้วนเลยฮะ สกิลพรสวรรค์ trait กลุ่มดาว รวมไปถึงฮะแนวทางการปั้น ใส่ Light Cone อะไร ใส่ relic แบบไหน จัดทีมอย่างไรให้กับตัวของน้องแมว จะเก่งมากที่สุดฮะ เช่นเคยเลยก่อนไปชมกันฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมกันนะฮะ สำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะฮะผมพามาดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Cipher กันเลย Cipher ก็มาเป็นละคร ห้า ดาวธาตุควอนตัมแล้วก็เป็นผ่านลบล้างนะฮะ เช่นเคยเลยขวามือตรงนี้เป็นค่า stat อัพมาแล้วที่เลเวลแปดสิบ เนาะก็เลือกอยู่ที่ เก้าร้อย กว่า เอ ที เค หกร้อยสี่สิบ พลังป้องกัน ห้าร้อยเก้า โยยุอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะฮะแล้วก็พลังงานเนี่ยใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ตัวของ Cipher เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไวพอสมควรเลย มี speed ตั้งต้นฮะให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก หน่วยกันเลยทีเดียว แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้ฮะเป็นของเลื่อนขั้นเนาะของเลื่อนขั้นของอัพสูเทสนะตอนนี้ปัจจุบันสามารถไปฟาร์มรอกันได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่สกิลพรสวรรค์หรือว่า mechanic ของตัวละคร Cipher กันเลย Cipher ฮะผมบอกก่อนเลยว่าจะเป็นตัวละครที่เล่นกับตัวละคร damage หลักอีกตัวหนึ่งหรือก็คือเราจะเล่นเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส แล้วก็ตัวของ Cipher เนี่ยจะมีสกิล ulti สกิล burst ที่โดดเด่นแล้วก็แรงมากๆนะฮะเรามาดูกันที่สกิลแรกก็คือการโจมตีปกติตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยพอเราก็จะข้ามไปเลยฮะมาดูกันที่ตัวของสกิลต่อสู้กันบ้างสกิลต่อสู้ของตัว Cipher นะฮะอันนี้เข้าใจง่ายมากมากดใช้งานแล้วเราจะโจมตีเป็นสามเป้าหมายก็เลือกเป้าหมายได้เลยตัวกลางเนี่ยจะโดน damage แรงที่สุดเนาะซึ่งตรงนี้ฮะจะเป็นการทำ damage ตัวคูณตามค่า เอ ที เค แล้วก็จะมีการแปะ debuff กับตัวที่เราเนี่ยได้เลือกด้วยตรงนี้จะเป็น debuff ลด damage ของศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือศัตรูเนี่ยจะตีเราเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะมีการแปะ debuff ด้วยแล้วก็จะมีการ buff ด้วยนะฮะแต่ว่าการ buff เนี่ยจะ buff แค่ตัวของ Cipher คนเดียว buff เป็นค่า เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆตัวของ skill ต่อสู้ก็เป็นประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยเนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะก่อนจะไปชมท่าไม้ตายกันผมพามาดูกันที่พรสวรรค์ก่อนอันนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์หลักของตัวละคร Cipher เลยก็ว่าได้ฮะก็คือพรสวรรค์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการแปะตัวของ mark ที่เป็นรูปเหรียญที่อยู่บนหัว monster นะฮะโดยตรงนี้เนี่ยมันจะ mark ตัวละครที่เลือดเยอะที่สุดนะฮะไม่ที่เยอะสุดก็จะเป็น mark ไปที่ตัวละครตัวนั้นแต่ว่าเราเนี่ยสามารถย้ายได้ก็คือกด skill แล้วก็เล็งไปที่ตัวอื่นหรือว่าถ้าไม่ตายเล็งไปที่ตัวไหนเนี่ยมันก็จะย้ายตัวของเหรียญเนี่ยไปติดที่ตัวละครนั้นๆซึ่งเหรียญเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยทำการโจมตีศัตรูที่มีการติด mark หรือว่าติดเหรียญอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวของ Cipher จะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องด้วยตัวคูณตามค่า เอ ที เค ก็ถือว่าช่วยเสริม damage ได้พอสมควรฮะเพียงแต่ว่าการโจมตีต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยจะติดแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เท่านั้นเวลาวนมาถึง turn ของตัว Cipher อีกหนึ่งรอบเนี่ยก็จะ reset ใหม่เป็นประมาณนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยกับตัวของตีต่อเนื่องของคาฟกาเนาะได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะและก็อีกหนึ่งความสามารถนะฮะของตัวพรสวรรค์ที่ดีมากและมันจะไป combo กับตัว ulti ด้วยก็คือเมื่อฝ่ายเรานะฮะทำการโจมตีศัตรูที่ติดตัวของ mark หรือว่าตัวของเหรียญอยู่นี้เนี่ยจะมีการเก็บสะสม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้นะฮะตรงนี้แต่ว่ามันจะไม่นับตัวของ True Damage ด้วยนะนับแค่ตัวของ damage ธรรมดาฮะก็คือจะเก็บ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไว้เป็นเหรียญสังเกตตรงหน้าตัวละครของตัว Cipher ก็ได้จะมีการเก็บตัวของเหรียญฮะสิบเหรียญยี่สิบเหรียญร้อยเหรียญเก็บได้เรื่อยๆไม่มีอั้นเลยนะฮะสุดๆเนี่ยน่าจะเป็น เก้าหมื่นเก้าพัน นู่นๆไปเลยก็คือเก็บได้เยอะมากยิ่งเราเก็บได้เยอะเท่าไหร่ฮะตอนเราใช้ ulti เนี่ยมันจะเอา damage ตรงนี้ไปคิดเสริมในตรงท่าไม้ตายด้วยเพราะฉะนั้นตัวของ Cipher เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่กับตัวละครที่ทำ damage ได้เยอะเราจะเก็บตัวของเหรียญตรงนี้ได้เยอะแล้วเวลาเรา burst ulti เนี่ยมันจะแรงมากๆเรียกว่าขึ้นล้านหรืออาจจะเป็นสิบล้านก็ได้สบายๆเลยเนาะและก็ต่อไปนะฮะเรามาดูกันที่ท่าไม้ตายกันบ้างท่าไม้ตายของตัว Cipher เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายตัวกลางก่อนแล้วก็สองตัวข้างก็จะโดนเบาลงมาก็คือเป็นการโจมตีอยู่ที่สามเป้าเนาะตัวคูณตามค่า เอ ที เค ทั่วไปเลยฮะทีนี้ความพิเศษฮะมีการบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้มันจะมีการใช้เหรียญทั้งหมดเลยนะฮะที่สะสมมาจะเป็นพันเหรียญจะเป็นกี่หมื่นเหรียญก็ได้ตามที่เราเก็บมาได้ใช้ทั้งหมดเลยตรงนี้คิดเป็น True Damage ใส่เป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเท่ากับว่าเราเก็บ damage สะสมมาเยอะเท่าไหร่ก็จะปล่อยใส่ monster เยอะเท่านั้นตัวกลางเหมือนเดิมโดนแรงสุดตัวข้างก็จะโดนเบาลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้เท่ากับว่าถ้าเกิดเราเก็บเหรียญเต็มเนี่ยเป็นหมื่นๆเหรียญเนี่ยมีโอกาสได้ Cipher ฮะจะแรงถึงขั้นเป็นล้านเป็นสิบล้านเลยก็ว่าได้แล้วตัวละครที่ burst แรงมากตาม damage ที่เราเก็บได้จากเพื่อนร่วมทีมเนาะ คร่าวๆในส่วนความสามารถของตัวน้องแมว Cipher ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจมากแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูกันที่ skill test ฮะบอกเลยว่า test แต่ละอันเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ทำเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยฮะเรามาดูกันที่ test ตัวแรกเลยตามภาพตรงนี้ฮะเมื่อความเร็วของตัว Cipher เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยอัตรา cri จะเพิ่มขึ้นสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเราทำ cri rate แค่ สามสิบ บวก ห้าสิบ ก็ แปดสิบ ก็คือเล่นได้แล้ว หรือใครทำไว้ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ ก็คือจะเป็น cri ร้อยแล้ว เรียกได้ว่า balance stat ได้ค่อนข้างง่ายมากๆ ขอแค่ทำ speed เยอะๆเข้าไว้นะฮะ แล้วก็จะมีการเก็บค่าบันทึกหรือคือเก็บค่าท่าไม้ตายนี่แหละ ที่เราเก็บเหรียญเนี่ยได้มากขึ้นโดย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเก็บเหรียญไอเบิร์ท่าไม้ตายได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย test นี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยฮะ แล้วก็ในส่วนตัว test ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ดีมาก เราจะสามารถเก็บบันทึกจากตัวละครอื่นๆ ที่ไม่ติด mark ได้แล้ว จากตอนแรกเนี่ยเราต้องตีตัวละครที่ติด mark แค่ตัวเดียวเนาะ และเก็บได้ สิบสอง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยตัวละครที่ไม่ติด mark จะเก็บได้หมดเลย แต่ว่าจะได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ติด mark เนี่ยก็ได้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเวลาเจอมอนกลุ่มมอนทั้งสนามเนี่ยตัวของ Cipher ก็จะเก็บท่าไม้ตายให้มันแรงขึ้นได้ไวมากๆเนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะแรงขึ้นเยอะเลยฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะ test อันสุดท้ายอันนี้ก็ดี แล้วก็ใช้งานง่ายมาก การโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์ของตัว Cipher เนี่ยจะมีค่า cri dam แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เมื่อ Cipher อยู่ในการต่อสู้ขอแค่ยืนอยู่ในทีมในสนามนะฮะ ตรงนี้เนี่ยศัตรูจะโดน damage รับมากขึ้นแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า easy เลยฮะ แค่เอา Cipher ไปจุ่มไว้ในทีมศัตรูก็โดนแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรียกได้ว่าไปซับ damage ได้ burst damage ได้ แล้วก็ยังมีดีบง debuff มอนอีกนะฮะเรียกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก ทีนี้ test ย่อยเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะฮะ ความเร็วให้มาเยอะมาก สิบสี่ หน่วย ได้อัตราสร้างฐานด้วย เอาไว้แปะ debuff เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น damage ควอนตัม สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะฮะ และก็ทางด้านต่อไปนะฮะ มาดูกันที่เทคนิคกันบ้าง อันนี้ก็เข้าใจง่ายเลย ปรากฏใช้งานแล้วเนี่ย เราจะหายตัว ก็คือ monster เนี่ยจะมองไม่เห็นเป็นเวลา สิบห้า วินาที เราจะวิ่งได้เร็วขึ้นด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงฮะ เราจะสามารถขโมยของวัสดุจากตัวละคร หรือว่าของ drop จาก monster ได้ ตรงนี้เนี่ยสามารถขโมยได้วันละ ห้าสิบ ครั้งฮะ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ เมื่อเราเข้าสู่การต่อสู้เนี่ย จะเป็นการสร้างในควอนตัมกับศัตรูทั้งสนามเลย แล้วก็จะมีการเก็บตัวของเหรียญหรือว่า anti ตรงนี้ด้วย เพิ่มขึ้นจาก damage ที่เราเนี่ยเข้าสนามไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับความสามารถทั้งหมดของตัวละคร Cipher ก็ถือว่าค่อนข้างตึงพอสมควรเลยฮะ เรียกได้ว่า burst ulti damage แรงมากๆ มีการแปะดีบง debuff ด้วย แล้วก็ทำให้ตัวของ monster เนี่ยโดน damage แรงขึ้น แค่เราใส่เข้าไปในสนามเล่นเป็นสอง ดี พี เอส เนี่ย Cipher ถือว่าค่อนข้างเหมาะมากๆ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูกันที่กลุ่มดาว Eidolon กันบ้างฮะ เผื่อใครสงสัยว่ากลุ่มดาวอันไหนทำอะไรได้ กลุ่มดาวอันไหนน่าสนใจ เราพามาดูกันที่ อี หนึ่ง เลยฮะ อี หนึ่ง เนี่ย damage ที่ Cipher บันทึกไว้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเดิมที่บันทึกนะฮะก็คือเราบันทึกไว้เท่าไหร่ก็จะได้เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเดิมทำให้เราฮะตอนที่ ulti burst เนี่ยก็คือมันแรงมากยิ่งขึ้นนั่นแหละฮะแล้วก็เมื่อปล่อยการโจมตีต่อเนื่องเราจะมีการ buff ค่า เอ ที เค ด้วยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะถัดมาที่ อี สอง ฮะเมื่อ Cipher โจมตีถูกศัตรูจะมีโอกาสอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการแปะ debuff ฮะให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าจะโดน เจ็ดสิบ เลยของเก่าเรียนอยู่ที่ สี่สิบ ถ้ามี อี สอง ก็รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ เป็นเวลา สอง turn ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราติดตลอดอยู่แล้วเท่ากับว่าศัตรูโดนลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะ อี สาม เนี่ยบอกเลยถ้าไม่ตาย สอง เลเวล โจมตีปกติ หนึ่ง เลเวล แล้วก็ถัดมาที่ อี สี่ ฮะหลังจากที่ลูกค้าประจำหรือก็คือไอ้ตรงที่ติดเหรียญนะฮะมี mark เหรียญอยู่บนหัวเนี่ยถูกเป้าหมายไฟเราโจมตี Cipher สร้าง damage ควอนตัมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค แก่ตัวละครดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการเติม damage ใส่ตัวศัตรูที่ติด mark อยู่นั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไป อี ห้า ฮะเลเวล skill ต่อสู้ สอง เลเวล พรสวรรค์ก็อีก สอง เลเวล แล้วก็จบกันที่ อี หก ตึงๆเหมือนเดิมเลย การโจมตีต่อเนื่องของตัว Cipher เนี่ยจะทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงขึ้นมากๆ แล้วก็เมื่อมีการบันทึกหรือว่าเก็บ damage จากตัวของเป้าหมายเนี่ยจะสามารถเพิ่มอีกฮะเก็บได้อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถเก็บเหรียญได้เยอะมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็เมื่อเราฮะปล่อยท่าไม่ตายไปแล้ว มันก็จะมีการคืนตัวของเหรียญมาด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยฮะ เรียกได้ว่าเป็น อี หก ที่ตึงๆเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดถามว่า E ไหนน่าสนใจส่วนตัวผมมองว่าสัก อี หนึ่ง อี สอง เนี่ยน่าสนใจโดยเฉพาะ อี สอง ใครอยากเอา Cipher เล่นเป็นตัวละครแปะ debuff ไปเลย เน้นไปสอง ดี พี เอส ไปเลยเนี่ย อี สอง ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะ เพราะว่าแปะได้เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่นแค่ อี ศูนย์ ผมก็มองว่าเล่นเป็นสอง ดี พี เอส ตัว sup เนี่ยก็น่าจะเล่นได้ใช้งานได้ดีแล้วเนาะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะ ก่อนจะไปชมแนวทางการปั้นกัน ผมจะพามาดูกันที่จุดเด่น และก็แนวทางการเล่นของตัว Cipher กันเนาะ จุดเด่นเลยแน่นอนฮะ ตัวของ Cipher เนี่ยเป็นตัวละครที่มี burst damage แรงมากๆ อีกหนึ่งตัวละครในเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราสามารถเก็บเหรียญได้ไม่มีอั้นเลยฮะ เก็บเป็นหมื่น สองหมื่น สามหมื่น เจ็ดแปดหมื่น เก้าหมื่น คือสามารถเก็บได้ ยิ่งเราเก็บเหรียญเยอะเท่าไหร่ ตอนระเบิดท่าไม่ตาย เรายิ่ง burst ได้แรงมากเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ burst damage ได้แรงมากๆ แถมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครลบล้างเนาะ เราจะมี debuff มอนด้วย ทำให้มอนตีระเบาลง แปะ debuff ได้ แล้วก็อันนี้ดีมากๆฮะ ทำให้มอนเนี่ยโดน damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เราใส่ Cipher เข้าไปในทีมคือติดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย มีทั้ง damage มีทั้งแปะ debuff ทำให้ monster โดน damage แรงขึ้น ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะกับการใช้งาน เอาไปเล่นเป็น สอง DPS มากๆเนาะ แต่ว่าทีนี้ตัวของ Cipher เนี่ยก็จะมีข้อควรระวังในการเล่นการใช้งานเหมือนกัน ก็คือเรื่องการจัดทีมเนี่ยนะฮะ คือตัวของ Cipher เนี่ยจะต้องพึ่งพาทีมในการทำ damage พอสมควร คือเราเนี่ยจะไม่สามารถเล่นเป็นตัวของ main DPS หลักได้ฮะ เพราะว่าตัวของเหรียญเนี่ยเราจะเก็บได้น้อย เราจะใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่แอนโต ulti เนี่ยจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมเชียร์ว่าเล่นกับตัวละคร damage หลักอีกหนึ่งตัว แล้วก็ช่วยกันเก็บตัวของเหรียญ แล้วก็ Cipher เนี่ยเขามี buff ทำให้ monster โดนแรงขึ้นด้วย ตัว DPS หลักเราก็จะแรงขึ้นด้วย แล้วก็ Cipher เนี่ยก็จะ burst ได้แรงขึ้นจากการเก็บเหรียญด้วย เล่นแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากกว่าก็เชียร์ว่าให้เล่น Cipher เป็นตัว sup DPS หรือว่า damage รองเนาะ แล้วก็ในส่วนแนวทางการเล่นผมมองว่าตัวละครตัวนี้เล่นได้ง่ายอยู่แล้ว เราแค่โฟกัสตัวละคร damage หลักเรา ถึง turn Cipher ก็จ่ายแปะ debuff ไป พอเราเก็บเหรียญเยอะพอ แล้วก็ burst ulti ไป ผมมองว่าเล่นได้ไม่ยากอยู่แล้วนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวของ Cipher กันบ้าง เริ่มดูที่ตัวของ LC หรือว่า Light Cone กันเลยฮะ Light Cone แน่นอนดีสุดจะเป็นร่างของประจำตัวฮะ เพราะว่ามันเหมาะมากๆ ประจำตัวเนี่ยจะให้ค่าความเร็วหรือว่าให้ค่า speed เนี่ยเยอะมาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ Cipher เนี่ยตัวละครต้องใช้ speed เยอะอยู่แล้ว ถ้าเกิดทำความเร็วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเราจะได้ตัวของค่า crit rate ต่างๆนานาด้วย ก็เชียร์ว่าประจำตัวใครที่มีปัญหาเรื่องการทำ speed ทำ stat เนี่ยประจำตัวช่วยเยอะฮะความเร็ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเราทำ speed ถึงสบายๆเลยก็ว่าได้ แล้วก็ประจำตัวเนี่ยมันมีเรื่องของการลด def ด้วย ลด def ตัวของ monster ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอีกหนึ่งความสามารถฮะลด def monster แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราจะมีลด def ศัตรูเรียกว่าตลอดเวลา และเราก็มีพรสวรรค์เพิ่ม damage อยู่แล้ว ใครที่อยากเอา Cipher เน้นเป็นตัวละคร sup damage รอง เน้นแปะดีบง debuff ไปเลยเนี่ย ประจำตัวถือว่าค่อนข้างเหมาะ แล้วก็ทำเสร็จได้ค่อนข้างง่ายด้วย ส่วนใครไม่ได้เปิดประจำตัว สี่ดาวดีๆเนี่ยที่จริงก็มีใช้งานได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะ เริ่มกันที่อันแรกเลย รูปหน้าเพล่าเนาะ Good Night Sleep Well ตรงนี้เนี่ยใช้งานดีมากกับใครที่เอาน้องเนี่ยช่วยทำ damage ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะ หรือใครอยากได้แปะ debuff เป็นแปะเจาะ def เหมือนกัน ก็คือเป็นรูปหน้าลูก้า อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ฮะ เน้นแปะ debuff ไปเลย หรือใครเนี่ยจะเน้นตัวของค่า crit rate จะเป็นรูปร่างก็ได้ ที่เป็นรูปของอาร์เครอน หรือใครที่มีตัวของพี่เวลหลุด rate มาใช้ของพี่เวลก็ได้ แต่ผมเชียร์ว่าจะเป็นสองอันบนมากกว่า เลือกเอาครับเป็นเพล่าเนี่ยก็จะได้ damage ที่แรงไปเลย ถ้าอยากเน้นแปะ debuff ก็เป็นของลูก้าสำหรับสี่ดาวเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ตัวของ Relic Set กันบ้าง ดูกันที่ตัวของเซตสี่ชิ้นก่อนฮะสี่ชิ้นเนี่ยผมเชียร์เป็นเซตอันแรกนะเซตดำน้ำตรงนี้ อันนี้คือเหมาะมากเพราะตัวละครเราเนี่ยเป็นฐานลบล้างอยู่แล้ว มีการแปะดีบง debuff นู่นนั่นฮะ เซตนี้จึงเป็นเซตที่ผมมองว่าใช้งานได้เหมาะมากกับตัวของ Cipher หรือใครจะไปใส่สี่ควอนตัมก็ได้ อันนี้คือสามารถใช้งานได้อยู่แล้ว ขอแค่บอลแพ้ควอนตัมเนี่ยก็คือชิลเลย หรือว่าใครเนี่ยจะเล่นชิคๆหน่อยฮะ Cipher เป็นตัวละคร sup แปะ debuff ไปเลย ก็คือเน้นมา ulti บ่อยๆโจมตีบ่อยอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นสี่ลมถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า basic แล้วผมจะเชียร์เป็นเซตดำน้ำก็คือเอา damage ของตัว Cipher ไปด้วยเลยฮะ ส่วน สอง ชิ้นก็เพื่อเลือกใช้งานตามนี้ได้หมดเลย Cipher เนี่ยตัวละครที่ speed ไวอยู่แล้ว มาติด buff เซตของไอ้เจ้าประดับอันแรกที่เป็นสีแดงเนี่ยใช้งานได้เต็มศักยภาพอยู่แล้วฮะยังไงเราต้องทำเนี่ย speed ให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อยู่แล้ว หรือจะเป็นตัวของเซตลบหกก็ได้ตรงนี้ที่ให้ค่า cri ด้วยโจมตีต่อเนื่องก็แรง ulti ก็แรงใช้ได้ไหม ก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือใครเล่นในทีมที่มีการโจมตีต่อเนื่องเก็บ stack ได้บ่อยเนี่ยจะเป็นเซตอันสีฟ้าตรงนี้อันสุดท้าย ก็เลือกใช้งานได้เหมือนกันนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ผมเชียร์เป็นเซตสีแดงอันแรกฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยเราทำ speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเราทำได้เกินอยู่แล้วฮะถัดมาเรามาดูกันที่การใช้งานออฟหลักกันบ้างออฟหลักช่องเสื้อเนี่ยผมเชียร์ว่าเป็นเสื้อ cri damage เท่านั้นเลยครับเพราะว่า Cipher เนี่ยถ้าเราทำ speed ถึงเราจะมี cri rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราไม่จำเป็นฮะที่ต้องใส่เสื้อ cri rate แล้ว เราหาจากออฟลงออฟรองผมมองว่าน่าจะเพียงพอแล้ว ก็เป็นเสื้อตัวของค่า cri damage ได้เลยฮะรองเท้าแน่นอนล็อกไปที่ความเร็วครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องดัน speed ให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนาะก็ล็อกไปที่รองเท้าความเร็วเลย ส่วนทางด้านของลูกแก้วผมก็เชียร์ว่าเป็นโบนัสเสียหายธาตุควอนตัมฮะเพราะว่าตัวของ Cipher เนี่ยเขาจะมีพรสวรรค์ในการ buff เอ ที เค ให้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ก็เชียร์ว่าเป็นโบนัสเสียหายธาตุไปเลยส่วนของตรงนี้ แล้วก็ช่องเชือกเนี่ยเราใช้งานเป็นค่า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เอา damage ไปเลย หรือใครเนี่ยจะไปเล่นสาย sup เนาะที่ใส่สี่ลมเนี่ยอยากให้ Cipher มา ulti บ่อยๆ ก็เชือกพลังงานได้ไหมก็คิดว่าน่าจะสามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมก็เชียร์เป็นเสื้อ cri damage รองเท้าความเร็ว แล้วก็ลูกแก้วธาตุแล้วก็เป็น เอ ที เค ที่สร้อยก็คือจะครบจบแล้วกับตัว Cipher ฮะเรื่องการทำ stat ฮะแน่นอนเราจะโฟกัสที่ตัวของ speed ก่อน ต้องทำ speed ให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้ ตามนี้ก็คือได้ buff เต็มแล้ว ที่เหลือก็อัดค่า cri เลยฮะทำ cri rate ให้เพียงพอสักประมาณสี่สิบ ห้าสิบ ไม่เกินนี้ก็ได้ แล้วก็พอบวกอีก ห้าสิบ เนี่ยมันจะ เก้าสิบ ร้อย พอดีเนาะที่เหลือก็ไปลงค่า เอ ที เค หรือว่าค่า cri dam ได้เลยนะฮะคร่าวๆการปั้น Cipher ก็จะเป็นประมาณนี้พอมองว่าไม่ได้ซับซ้อนเข้าใจง่ายๆสำคัญแค่ว่าต้องปั้น speed ให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่หัวข้อการจัดทีมของตัวละคร Cipher กันบ้าง ว่าจัดทีมอย่างไรฮะ Cipher เนี่ยแน่นอนที่บอกไปฮะเราเล่นเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส อยู่แล้ว เราต้องหาตัวละคร damage หลักอีกหนึ่งตัวมาใส่ฮะที่จริงผมมองว่าก็เล่นได้หมดเลย เล่นกับอาร์เครอนถือว่าค่อนข้างเหมาะนะเพราะเป็นตัวละครลบล้างด้วย แปะดีบง debuff ได้แล้วก็แค่ใส่เข้าไป ศัตรูโดน damage แรงขึ้นแล้ว ถือว่าค่อนข้างเหมาะกับตัวของโยมิมากๆ ใครอยากอัปเกรดทีมตัวของอาร์เครอนตัวของโยมิเนี่ย ผมมองว่า Cipher ถือว่าค่อนข้างเหมาะมากๆเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นตัวของเฟยเซียวก็ได้ เล่นเป็นสายโจมตีต่อเนื่องตรงนี้ เก็บ stack ให้ตัวของเฟยเซียว ตัวละครเราเร็วอยู่แล้ว ช่วยทำ damage ได้อะไรแบบนี้เนี่ย ผมว่า Cipher ก็สามารถเอาไปใช้งานกับตัวของเฟยเซียวได้เหมือนกันฮะ หรือจะเป็นตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นอนักซาใครได้อนักซาสาย hyper carry จะเอาตัวของ Cipher เข้าไปเนี่ยช่วย buff ด้วยช่วยเล่นด้วยได้ไหมผมก็มองว่าสามารถเล่นได้เหมือนกัน หรือจะเป็นทีม gen ใหม่ๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัปเกรดทีมของเก่ามากเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นผมมองว่าก็สามารถเล่นได้ อย่างเช่นทีมน้องข้าวอะไรแบบนี้เนี่ยมีการโจมตีที่หมู่แล้วก็การโจมตีที่แรงอยู่แล้ว ก็เก็บ ulti เก็บเหรียญให้ Cipher ได้ ก็ถือว่าสามารถเล่นได้เหมือนกัน หรือว่าใครจะรอตัวละครในอนาคต ผมมองว่าก็น่าจะเล่นได้เหมือนกัน เป็นทีม mono quantum ของตัวละครแจกฟรีจาก Fate เช่นตัวของอาร์เชอร์ผมคิดว่าอาจจะเอาไปเล่นทีมเดียวกันได้ เล่น mono quantum ตรงนี้อาร์เชอร์ยิงตัวของ Cipher ก็ซับ damage ประมาณนี้คิดว่าน่าจะสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ทีนี้ต่อมาฮะในส่วนของ support แล้วก็ตัวละครเอาชีวิตรอดเนี่ยอันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนเลยฮะเราจะเลือกใช้งานให้เหมาะกับตัวละคร damage เรามากกว่า ใช้ได้ทุกตัวสบายๆอยู่แล้วเนาะ Cipher ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นั่นเองฮะเพื่อนๆมีทีมอะไรแนะนำเพิ่มเติมกับตัวของ Cipher หรือว่ากะจะเอา Cipher เนี่ยไปเล่นทีมไหนก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ล่างคลิปนี้เลยนะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ปั้นยังไงเก่งตัวละคร Cipher ทั้งหมดในคลิปนี้เรียกว่าตัวของน้องแมวเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก มีการเก็บลงเก็บเหรียญแล้วก็สกิล burst ulti เนี่ยเรียกได้ว่าแรงมาก ยิ่งเก็บเหรียญได้เยอะก็ยิ่งแรงเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆ เรื่องการ burst ท่าไม้ตายที่แรงเนี่ยต้นๆของเกมได้เลย เพราะว่ามันไม่มี limit ฮะเก็บเหรียญไปเยอะเลย มันก็จะ สิบ ล้าน หรือว่า ยี่สิบ ล้านก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ในส่วนของการเก็บเหรียญถ้าเกิดเราเก็บเหรียญได้เยอะมากพอเนาะมี buff เยอะมากพอประมาณนี้ แต่เรื่องแปะ debuff เนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายด้วย แค่ใส่เข้าไปศัตรูก็โดน damage แรงขึ้นแล้ว แล้วก็มีการกดสกิลแปะ debuff เพิ่มเติมอีก ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะสำหรับใครจะเอาไปเล่นซับ DPS กับตัวละคร damage หลักอีกหนึ่งตัวเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อเห็นยังไงกับตัวของน้องแมว Cipher น่าเปิดหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ยจะเปิดไปเล่นกับทีมไหนก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ล่างคลิปนี้เลย สุดท้ายเช่นเคยฮะขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครจะไปเติมรอตัวของน้องแมว Cipher หรือว่าตัวของพี่ Painon Fate patch หน้าก็ไปจัดเติมรอได้เลยผ่านทางร้าน Easy Card ปลอดภัยให้ห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ และก็เช่นเคยฮะก่อนจากกันไปใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนเพื่อนฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย